นี่ได้ได้ความคิดย้ำยืนยันจากจากที่นี่แต่ไม่ใช่ว่า ที่นี่ทำเยอะๆแล้วผมทำอยากจะ ตัดกิเลสให้เหมือนอย่างท่านให้จงได้ก็อยากแล้วแต่คงทำไม่ได้หรือว่าพุทธเจ้าท่านทำอะไรดีเยอะแล้วเราทำไปอย่างเราอยากเป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นไม่ได้ไม่ใช่แต่เป็นเพราะได้เห็นความจริง มันเกิดเรื่องที่ภูผาทีปราสาทที่หกนี่แหละ ไปนู่นเอาแต่ซ้อมรบซ้อมรบซ้อมรบนะครับมีอยู่วันนึงบอกลุงน้องว่าอีกสามวันอย่าปะทะข้าศึกนะ ออกเวรยามแล้วอย่านั่งคุยกันอย่าเล่นหมากรุกนอนตุนเอาแรงไว้แล้วครบสามวันปะทะจริงนี่ก็มาเกิด ปราสาทที่หกนะในเรื่องทรัพย์สมบัติก็เลยอยู่วันนี้นะไม่ได้มาคุยข่มพวกเรานะครับเวลาไปคุยหน่อยเดี๋ยวก็หาข่ม
อืม
ไม่มีบ้านทั้งผมและคุณรักไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง
ค่ะ
หลังจากมีก็ ตลาดออกตลาดออกไม่มีที่ดิน มีสมบัติคือรถวอลโว่ชื่อเท่นะฮะไปซื้อรถเก่ามา
อืม
อายุสามสิบเจ็ดปีแล้ว แล้วก็มีหมาอยู่ สองพัน กว่าตัวถ้าเขาจะยึดเขาก็เอาอันนี้ไปนะที่เขาฟ้องผมตั้งหลายหลายร้อยล้านนะนะ
<laughs> สองร้อยกว่าล้าน
เขารู้เปล่าว่าผมมีสมบัติแค่นี้ ชอบอย่างนี้อยู่เรื่อยจำลอง ศรีเมืองและพรรคพวก
และพรรคพวก
เขาถือเอาคนแก่ที่สุดเอ่ยขึ้น
ค่ะ
ฟ้องกี่ร้อยล้านกี่ร้อยล้านไม่รู้
เราเป็นเด็กเราเลยเป็นพรรคพวก
วันนี้เขาคิดผิดหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> สองร้อยหกสิบเจ็ดล้าน
ทำ เหรอ
หนูจำได้ก็เราคดีเดียวกันนะ
เหรอ อ้าวแล้วผมยังมากพอดีกว่าคุณอีก
ใช่
อ่านี่แหละครับก็คือที่มาว่าทำไมถึงมาสันติอโศกและอย่างนะครับ บังเอิญไม่ใช่บังเอิญนะผมไม่จะมาคุยอย่างนี้ เพราะวันนี้ฉันมังสวิรัติผมนี่ทานมังสวิรัติมาก่อนห้าปีนะ
ค่ะ อ๋อ
มาก่อนที่จะมาวัดอ่าจริงๆ เป็นเพราะว่าผมโชคไม่ดีถ้าผมโชคดีผมขนาดนี้ผมกินมังสวิรัติวันนี้ผมก็อวดได้ใช่ไหมผมกินมังสวิรัติมาหกสิบห้าปีเจ็ดสิบปีแต่นี่ผมอวดได้ว่ากินมังสวิรัติมาได้แค่เพียงสามสิบห้าปีเพราะกินเมื่อปีหนึ่งเจ็ด
อื ม อืมอืม
กินเพราะคิดขึ้นเองคือตอนเด็กๆเนี่ยผมเขียนไว้แล้วบางคนก็อ่านไปแล้ว ผมชอบเล่นปลากัด จิ้งหรีดปลาเข็มเอามากัดกัน ไอ้จิ้งหรีดนี่มันฉลาด เพราะมันรู้มันไม่กัดเนาะแต่เราฉลาดกว่าเราไปขอเส้นผมผู้หญิงมา เหวี่ยงจนกระทั่งมันงงแล้ววางลงไปมันกัดเลย
อ่า
ขาหลุดปีกขาดเขี้ยวหลุดดีใจดีใจแล้วไว้ข้างบ้านที่ฝั่งธน วันนั้นตามป้าไปวัด พระท่านเทศบอกระวังนะทำอะไรจะได้อย่างกับตัวเองเลยนึกขึ้นมาได้เราเกิดเป็นจิ้งหรีดปลากัดปลาเข็มนี่ซวยตายเลยแล้วไปปล่อยปล่อยแล้วนึกขึ้นมาได้เอ๊ะเราควรจะเลิกกินเนื้อสัตว์แต่มันคิดไม่ได้ มาได้ตอนแก่เนี่ยนึกขึ้นมาได้อย่างนั้นลองตัดสินใจสิ นั่นนะฮะอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง
ค่ะ
ถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆก็ตามคือการกินมังสวิรัติครับ
ค่ะเสียดายไหมคะที่เข้ามาอยู่ในอโศกอะค่ะเคยรู้สึกไหมว่าเอ๊ะมันเหนื่อยมากอยากจะเดินออกไปสักที
เออ ผมเสียดายอะไรเสียดายแทนคณะนายทหารตำรวจมันจบหลังผมต้องเป็นพันๆคนแล้วมันไม่เห็นมากันจริงๆจังๆเลย เอาจริงๆนะฮะ แล้วก็ยังนึกดีใจนะนึกดีใจอยู่เรื่อยเพราะอะไรเพราะว่าผมเนี่ย ก่อนจะนอนหรือตื่นเช้ามาก็ นอกจาก สวดมนต์แปลเรียบร้อยแล้วก็นึกถึง ความเป็นจริงห้าประการ
ค่ะ
นะ มีอยู่อันหนึ่งก็คือ เรา เรามีความแก่ความเจ็บความตายเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งปวงเรามีกรรมเป็นของตนเองเนี่ย
อืม
ดังนั้นใครตอบผมเนี่ยผมรู้เลยวันเกิดผมเท่าไหร่คนงงหมดเลย เพราะผมบอกแม้กระทั่งวัน วันนี้อายุเท่าไหร่เจ็ดสิบสี่ปีห้าเดือนสิบสองวันครับเพราะอะไรเพราะผมท่องอยู่ทุกเช้าเนี่ยเช้าขึ้นผมเตือนตัวผมเองอย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมก็บอกว่าเราอายุครบเจ็ดสิบห้าแล้วนะเรามีความแก่เป็นของธรรมดาไม่สามารถล่วงพ้นความแก่ได้อะไรเนี่ย ที่บอกว่ายังไม่แก่ไม่จริงนะครับ ชมกันเท่านั้นเอง
<laughs> อืม
นี่คือความเป็นมาสั้นๆย่อๆ
ค่ะ
แล้วต่อมาตอนหลังเนี่ยนะฮะ ร่วมกันต่อต้านกฎหมายทำแท้งเสรีร่วมกันต่อต้านเบียร์เหล้าเข้าตลาดหลักทรัพย์นั่นเป็นการ
เบียร์ช้าง
เอ่อเป็นการทดลองไว้ก่อนนะเป็นการซ้อมไว้ก่อนเราไม่รู้ว่ามันจะมี
ก่อนเนี่ย พันธมิตร
ใช่ใช่เก้าวันเก้าคืนที่
หน้าตลาดหลักทรัพย์
ถนน ถนน
ถนนวิทยุ
ถนนวิทยุหน้าตลาดหลักทรัพย์นะ นั่นแหละครับนั่นเริ่มมาก่อนแล้วก็มา ก็ บางทีไม่ได้ประชุมกันนะนะ ญาติธรรมอาจจะสงสารผมโดดไปทีไรท่านก็โดดตามไปทุกที
ค่ะใช่ค่ะก็กลับเรียนถามลุงจำลองในรอบนี้ก่อนนะคะก่อนที่จะไปที่พ่อท่านโพธิรักษ์ว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เนี่ยที่เข้ามาอยู่ในสันติอโศกเนี่ย พอพอเวลาออกไปข้างนอกได้ฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนข้างนอกในสังคมเกี่ยวกับสันติอโศกเคยรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจไหมคะ
ไม่ไม่น้อยเนื้อต่ำใจเขาอาจจะเข้าใจผิดนะฮะ เวลาเขาเห็นเด็กใส่เสื้อมอห้องก็บอกเนี่ยนักเรียนจำลอง เห็นพระใส่เสื้อสีกรากบอกในพระจำลองเอาจริงๆนะ <laughs> ผมเจอ
พระจำลองไปว่าไม่จริง
ผมเจอสัมมนามาหลายรูปก็บอกเขาหาว่าอาตมาเป็นพระจำลอง ที่จริงเข้ามาในวัดผมไม่ได้มีบทบาทอะไรนะผมเหมือนกับทุกคนนะถามพ่อท่านดูสิไม่ได้มีบทบาทอะไรแตกต่างจากเขาไม่ไม่เสียใจกลับดีใจว่าผมและคุณศิริรักษ์เนี่ย ได้ทำมาแล้วแล้วกำลังจะทำต่อไปเพราะอะไรฮะเพราะเราเชื่อเรื่องเกิดแล้วตายตายแล้วเกิด แล้วชาติหน้าเราต้องดีกว่าชาตินี้แน่ถึงแม้ว่าเรายังไปนิพพานไม่ได้ ก็พยายามทำไปเรื่อยๆเราดีใจ ดีใจที่ว่าเราทำมาถึงขั้นนี้อะไรต่างๆที่ทำมาแล้วเป็นเรื่องน่าดีใจทั้งนั้นเพราะอะไรฮะอย่างไปชุมนุมกับคุณนะเราก็ดีใจสมมุติว่า พรุ่งนี้เราอาจจะ อะไรอะไรต่างๆมันก็แย่ลงแย่ลงอะไร เราอาจจะทำอะไรไม่ได้เราก็ดีใจที่เราทำมาแล้วไม่งั้นเสียไปเปล่าๆมาวันที่ผ่านมานี่ก็เหมือนกันตั้งแต่ปีสองสองมาถึงวันนี้ถ้าสมมุติว่าวันพรุ่งนี้สันติอโศกถูกเขาแกล้งไม่มีแล้วอะไรอะไรต่างๆเราก็บอกเราดีใจดีใจไม่ใช่ดีใจเราล้มไปแล้วนะดีใจว่าเราได้ทำตามมาแล้วตั้งหลายปี ไม่ไม่เคยนึกเสียใจดีใจแต่ไม่ไม่กล้าไปบอกคนอื่นเขาเดี๋ยวไปไปคุยข่มเขา
ไม่เคยนึกเสียใจ
เพียงแต่ถ้าเขาสนใจสันติอโศกบอกมาเลยถ้าพูดไปเดี๋ยวหาโฆษณาสินค้าอย่างนี้ทุกทีครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่า